ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ้าว
เมื่อยเนาะ
ไม่มีใครขำกับฉันเลย
แอคเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้พอ
โอ้ย เอาค่ะต้องบอกว่าหลาย ๆ คนนะคะ รู้จักอยู่แล้วนะ คุณสมบัติของงาดำมันดีจริง ๆ นะคะ แต่ว่าวันนี้มันดีกว่านั้นอีกค่ะ เพราะว่าชายคนนี้ทุกครั้งที่มาคุณขา ราคาดีที่สุด เพราะว่าราคาโรงงาน คุณภาพดี ราคาดีจะเป็นใครไปไม่ได้ พี่ปอ ภาคภูมิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เบนครับสวัสดีครับพี่ยาครับ
สวัสดีค่
พี่ปอภาคภูมิ
สวัสดีแฟนรายการ
ะ
ของเรา
ครับ
คุณขา
ถูกต้องครับ
<laughs> มาพร้อมโปรอลังการ
ตลอดเลย
โปรอลัง
แน่
คนเนี้ย
แน่นอนวันนี้ต้องตกใจแน่นอนใครดูแม่นกน้อยอยู่เนาะแล้วเปิดคุยแซ่บ
ค่ะ
Show เปิดช่องวัน31ครับนี่คือโปรโรงงานมาขายของเอง
ค่ะ
เมื่อกี้คุยกับพี่เบนซ์เลยว่าช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้จะกินอะไรเข้าปากหรือจะทำอะไรอะต้องดูถุงหลังบ้าน
โอ้ ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันครับผมมาในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนเราเจอกันตั้งหลายครั้ง
ค่ะ
ให้ดูโรงงานหลังบ้านเรานิดนึงเพื่อตอกย้ำความมั่นใจว่าจะกินอะไรเข้าปากคุณต้องมั่นใจได้
ๆค่ะ
อืม
เอาอย่างแรกก่อนหนึ่งผมมาในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนมหาชนแปลว่าอะไรครับจดทะเบียนในตลาดทรัพย์
ค่ะ
ค่ะ
บริษัทของเราหรือโรงของเราชื่อเต็มๆคือบริษัทหรือโรงงานโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน
อื
ค่ะ
มหาชนก็คือแปลว่าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ครับแล้วชื่อหุ้นของเราเช็คดูได้
ม ค่ะ
ตัว N กับตัว V
ค่ะ
อยู่ในตลาดทรัพย์ครับนี่คือบริษัทของเราครับโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน
อ๋อ ค่ะ
โรงงานเรานี่มีแลบเป็นของตัวเองมีเครื่องจักรเป็นของตัวเอง
อืม
มีรายผลิตมีห้องแลบมีงานวิจัยแล้วก็ที่สำคัญครับเรามีโกดังเป็นของตัวเองนั้นเวลาคุณจะกินงาดำเข้าปาก มั่นใจคุณภาพได้
ค่ะ
ค่ะ
และย้ำว่าปกติเวลาหลายคนนึกถึงเรื่องของกระดูกข้อต่อหลายคนจะนึกถึง2อย่างคือ1เรื่องของงาดำ
อืม
2เรื่องของคอลลาเจน
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นมิติใหม่ของการกินงาดำครับผมเอาคอลลาเจนมารวมไว้ในงาดำ
อา
ดังนั้นคุณจบในขั้นตอนเดียวแล้ว1กล่องของเรา30แคปซูลครับกินได้1เดือนราคาปกติคือ590บาท
ค่ะ
ค่ะ
2กล่องอย่างต่ำ 1,200 บาท
ใช่
วันนี้ใครดูคุยแซ่บ Show ดูแม่นกน้อยค้างมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการ 2กล่องวันนี้ผมขออนุญาตปรับเหลือแค่1,000
ค่ะ
เดียวพอครับเหลือแค่1,000
อา
เดียวและวันนี้พิเศษครับ21 ตุลาคมโรงงานมาขายของเองใครโทรมาก่อนบ่าย 2:30 นเหลือเวลาอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
มีของแถมอีกขออนุญาตเบิกของแถมเข้ามาในงบ 1,000นะ
โอ้ ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับคุณได้งาดำเพิ่มอีก4กล่อง
โอ้
รวมทั้งหมด6กล่องกินได้ครึ่งปี
ค่ะ
จ่ายแค่1,000 เดียวและย้ำว่างาดำตัวนี้จุดเด่นคือ1ออกจากโรงงานมหาชน
ค่ะ
2งาดำตัวนี้มีส่วนผสมของ UC2 UC2 ชื่อเต็มคือคอลลาเจน type 2ชื่อก็บอกแล้วว่าเจอเฉพาะในคอลลาเจน
ค่ะ
แต่วันนี้เราใส่ว่าในงาดำเรียบร้อยแล้วดังนั้นคุณจะช่วยเรื่อง กระดูกโดยตรง
ค่ะ
ค่ะ
ข้อต่อโดยตรงดังนั้นใครลุกโอยนั่งโอยมีปัญหาเรื่องกระดูกกระเดี่ยวกินงาดำผสมคอลลาเจน
อืม
ครบจบแบบนี้ถามทั้งสองท่านครับ6กล่องพันความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
งงอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> ทำไมมันถูกจัง
งงอยู่นะ งงอยู่เนาะถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาแบบนี้
โอ้
ค่ะ
เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างให้งงเพิ่มครับบริการส่งฟรีแล้วผมเชื่อว่าแฟนคลับแม่นกน้อยอะอายุประมาณงาดำอยู่แล้วนะ
โอ้โฮ ค่ะใช่เลย
ต้องกินงาดำแล้วสังเกตดีว่าปัญหาเวลา เกี่ยวกับกระดูกข้อต่อมันจะมาพร้อมอีกหนึ่งอย่างครับ
ค่ะ
สายตา
ค่ะ
อืม
สายตาวันนี้เลยขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษละกันใครเปิดคุยแซ่บโชว์ 21 ตุลาคมเอาผลิตภัณฑ์ดูแลสายตามาแถมเพิ่มในงบ1,000ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอ่ะขออนุญาตเบิกเข้ามาวันนี้โปรตกใจกันนิดนึง
โอ้โห
ให้จริงๆโปรนี้ต้องจัดตั้งแต่จัดประมาณธันวาคมแต่วันนี้เอามาลองจัดดูก่อนว่าแฟนรายการคุยแซ่บโชว์แฟนรายการช่องวันจะชอบมากน้อยขนาดไหนแล้วธันวาแล้วค่อยเจอโปรนี้ใหม่
ค่ะ อา
ผมให้ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตากับ CL ตรนัทเพิ่มอีก2 กล่อง
โอ้
จุดเด่นตัวนี้ขอรูปโรงงานขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งเวลาจะกินอะไรเกี่ยวกับสายตามันต้องลงลึกไปถึงโรงงาน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ผมให้ดูโรงงานย้ำอีกครั้งหนึ่งครับโรงงานของเราผ่านเกณฑ์ต่างๆทั้ง ISO 9001 2015 มาตรฐาน GMP ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเป็นของตัวเองและย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรามาในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิคจำกัดมหาชนพอเป็นมหาชนแล้วมั่นใจถึงคุณภาพสินค้าได้
ค่ะ
แล้วตัวผลิตภัณฑ์ตัว CL ตอนนั้นจุดเด่นที่แตกต่างจากแบรนด์ทั่วไปคือเราใช้ลูทีนนำเข้ามาจากอเมริกา
ค่ะ
แล้วผลวิจัยเขาก็บอกแล้วว่าพวกบิลเบอรี่โกเจเบอรี่ที่อยู่ใน CL ตอนนั้นอ่ะมันมีส่วนช่วยดูแลและถนอมสายตา
อืม
ค่ะ
ยุคนี้สังเกตตัวเองว่าเราจ้องจอจ้องมือถือบ่อยๆอ่ะไม่ค่อยได้ดูแลสายตาถามพี่เบนซ์ถามพี่ย่าดูแลสายตาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ค่ะ โอ้โฮ
นะเราจำไม่ได้
นานมาก
เราจำไม่ได้เพราะอะไรครับเวลาไม่มีปัญหาสายตาเราไม่ดูแล
จริง
ใช
หรอก
่
เราจะดูแลสายตาก็ต่อเมื่อมันมีปัญหาดังนั้นป้องกันดีกว่าแก้ไขครับให้อีก 2กล่องอ่ะถามทั้งสองท่าน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
8 กล่องกินได้8 เดือนบวกส่งฟรีจ่าย1,000กับราคาโรงงานมันว้าวขนาดไหนครับ
ว้าวมากสิ
ว้าวมากเนาะพี่ยา
มัน
โอ้
ไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบเทียบเนาะอ่ะ
ที่สุดหาไม่ได้ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้
ไม่ได้จริงๆถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาแบบนี้พาพี่ย่าพาพี่เบนซ์พาท่านผู้ชมครับไปดูโปรรอบที่1พร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดคุยแซ่บโชว์ใครเปิดช่องวันครับเฉพาะงาดำอย่างเดียวปกติกล่องหนึ่งก็590 บาทแล้ว 2กล่องยังต่ำเกือบ
ค่ะ
1,200 บาทแต่วันนี้2กล่องลดเหลือแค่1,000 เดียวใครโทรมาก่อน
อืม
2:30 นเหลือเวลาอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงให้งาดำเพิ่มอีก4กล่องเป็น6กล่องกินครึ่งปี
ค่ะ
ให้ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตากับ CL ตรนัทเพิ่มอีก2กล่องหมดหน้าจอ8ชิ้นกินได้8เดือนซื้อปีนี้ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะใครส้นใจเบอร์อยู่บริเวณด้านล่างจอครับ 02 026 5888 ย้ำนะปกติ1,000เต็มที่ได้แค่2กล่อง
โอ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้1,000ท่านผู้ชมดูบนหน้าจอให้ทั้งหมด8กล่องกินได้8เดือนจ่าย1,000ครับ02 026 5888 ย้ำนะวันนี้ปกติงาดำ1กล่อง590 บาท 2กล่อง
ค่ะ
1,200 บาทวันนี้2กล่องเหลือ1,000แล้วแถมงาดำเพิ่มอีก4กล่องเป็น6กล่องกินครึ่งปีให้ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตากับ CL ตาลนัทอีก2กล่องหมดหน้าจอ8ชิ้นจ่ายแค่1,000เดียวครับใครสนใจย้ำเบอร์ครับ02 026 5888 ย้ำครับ02 026 5888 ครับใครจดเบอร์ไม่ทันทีมงานค้างเพจโปรไว้หน่อยช่วงที่แม่บ้านหรือหลายคนกำลังตัดสินใจอยู่อยากให้พี่ย่ากับพี่เบนซ์เชิญชวนหน่อยว่า1,000กับของ8ชิ้นในยุคเศรษฐกิจแบบนี้มันคุ้มขนาดไหนครับ
ก็หา
อืม
คุ้มขนาดไหนอ่ะถัง
ราคาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วมันคุ้มนะ
ใช
8 ชิ้นน่ะ
่
ใช่ครับ
1,000คือหารตกมาเหลือเท่าไหร่เองอะ
125 บาท
โห
ถูกมาก
นี่ได้ทั้งกระดูกทั้งตาด้วย
ถูกต้อง
อา
จริงค่ะ
และสังเกตดีๆเหมือนพี่เบนซ์บอกอะ คนเราเวลาอายุมากขึ้นแพ็กเกจ2อย่างที่มันตามมาคือกระดูกกับตา
จริง
มันจะมาพร้อมกัน คนที่ปวดกระดูกกระเดี่ยวมันจะมาพร้อมกับสายตาที่พร่ามัว
ค่ะ ใช่
เพราะอะไรครับเราใช้มาตลอดทั้งชีวิตท่านผู้ชมเราสังเกตสายตาท่านผู้ชมจะมีสิทธิ์พักสายตาก็ต่อเมื่อนอนเท่านั้นเองนะแต่หลังจากตื่นนอนตลอดทั้งวันอ่ะคุณต้องใช้สายตา
ค่ะ อืม
แต่วันนี้ขออนุญาตครับเอาผลิตภัณฑ์ CL ตรนัทอ่ะมาแถมให้กินฟรี2กล่องปกติถ้าคุณดูรายการอื่นคุณต้องซื้อนะแต่วันนี้ขออนุญาตแถมและงาดำ6กล่องกินได้6เดือนทั้งหมดทั้งมวลจ่ายแค่1,000
ค่ะ
เดียว
ค่ะ
หมดหน้าจอที่คุณเห็นย้ำนะ1,000คือได้งาดำ6ได้ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตา
โอ้เยอะมาก
2 เยอะมากเฉพาะวันที่โรงงานมาขายของเอง
อ้อ
ค่ะ
ใครสนใจจ่ายแบงค์พันแค่ใบเดียวครับ 02 026 5888 ย้ำครับ 02 026 5888 ครับก่อนเปิดโปรอีกหนึ่งรอบให้ท่านผู้ชมดูโรงงานของเราอีกหนึ่งรอบเป็นรอบที่3ผมย้ำนะโรงงานของเราในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิคจำกัดมหาชนงาดำของเรามีความพิเศษคือผสมทั้งงาดำและคอลลาเจน type 2ปกติคุณเจอเฉพาะในคอลลาเจนแต่เรามา
ค่ะ
mix ไว้ในงาดำเรียบร้อยแล้วดังนั้นคุณได้ประโยชน์ทั้งงาดำและประโยชน์จากคอลลาเจนและงาดำตัวนี้ครับมีดาราหลายคนร่วมรับประทานครับว่าได้เป็นในส่วนของพ่อป๋องกพลพี่ชมพู่นี่พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยพี่ลูกศรพี่โดโดยุทธพิชัยพี่แพรรี่แบบนั้นมั่นใจคุณภาพได้ผมย้ำนะ6กล่องพันบวกสายตาอีก2พาท่านผู้ชมครับไปดูโปรรอบที่3พร้อมกันทั่วประเทศครับก่อนจะปิดรายการวันนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาพันแรกก่อนคุณได้งาดำ6ได้ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาอีก2ครับใครสนใจแบงค์พันแค่ใบเดียวครับ02
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
026 5888 แต่วันนี้ใครเบิ้ล
ค่ะ
1,002 ชุดเรามีของแถมให้ด้วย
อีกแล
มีอีก้แล้วครับมีถั่งเช่าแถมให้กินฟรีอีก4 กล่องเอาพันแรกก่อนงาดำ6แล้วก็สายตาอีก2 เบิ้ล2ชุดเอาถั่งเช่าไปกินฟรีอีก4กล่องผมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายนะครับ02
ว ค่ะ ค่ะ
026 5888 ย้ำครับ02 026 5888 โปรนี้ส่งฟรีและโปรนี้บริการเก็บเงินปลายทางครับ
ค่ะ โอ้โหที่สุดพี่ปอมานี่แล้วไม่เคยผิดหวังเลยเอาจริง
ที่สุดจริงๆ ถูกต้องโรงงานมาเอง
จริง จริง
ที่สุด
เลยถูก
ค่ะ
เลยพี่ปอโอ้ยขอบคุณมากนะคะพี่
จริงๆถูกจริงๆ ขอบคุณพี่เบงค์ขอบคุณพี่ย่าคร
ขอบคุณนะคะ
ปอ
ขอบคุณมาก
ับ
ๆ ค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
เบิ่งคุยแซ่บ Show แล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อค่ะ